คุณรู้ไหมว่าเราอยากได้อะไร เราอยากได้ นักการเมืองที่ไม่โกง ไม่เอาเงินภาษี เงินของประชาชน ไปเป็นของตัวเอง เราอยากได้ข้าราชการที่ไม่สมคบคิดกับนักธุรกิจ แล้วมาเอาเปรียบประชาชน เราอยากได้คนที่มีความละอายต่อความชั่ว เราผิดที่เคยยอมรับและนิ่งเฉย ต่อไปนี้ เราจะยืนอยู่บนความถูกต้อง เราจะไม่ยอมรับการโกงทุกรูปแบบ เราจะจับตาดูผู้คน และเราจะลุกขึ้นมาต่อต้านการโกง เพราะมันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน